วิธีทำให้แฟนประทับใจคุณวันนี้นะคะ ครูนุชจะมาบอกถึงวิธีการที่จะทำให้สาวๆเนี่ยสามารถทำให้แฟนประทับใจได้มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งมีชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเอง การที่คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่โดยไม่มีเขาใช่ไหมคะ มันจะทำให้คุณมีเรื่องเล่ามากมายที่จะมาเล่าให้เขาฟัง เวลาที่คุณไม่เจอเขา ผู้ชายเขาจะรู้สึกภูมิใจมากที่เห็นคนรักของเขาเนี่ยยืนได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า คุณเนี่ยไม่ใช่จะเป็นแต่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์เท่านั้นนะ แต่คุณเนี่ยจะทำให้เขาไม่รู้สึกกดดันด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายรู้สึกว่าเขาเนี่ยคอยที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเลย คุณคอยให้เขาทำให้คุณตลอดเวลา แนะนำคุณให้สิ่งนี้ให้สิ่งนั้นกับคุณ หรือว่าพาคุณไปที่ต่างๆ โดยที่คุณไม่สามารถไปเองได้ใช่ไหมคะ ผู้ชายนะคะ ถึงแม้เขาจะสามารถทำให้คุณได้ แต่เขาอยากให้คุณฝึกเรียนรู้ที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอาจจะไปทำงานอดิเรกกับเพื่อนของคุณ ที่แต่ก่อนเนี้ยคุณอาจจะไปกับเขาโดยที่คุณไม่สามารถทำได้ แต่คุณโชว์ให้เขาเห็นว่าคุณทำได้ คุณทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวของคุณเอง มันจะทำให้เขาเนี่ยประทับใจมาก ผู้ชายนะคะ เขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเท่านั้นนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้านายชีวิตของเรา ดังนั้นเราควรที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ข้อสองให้เวลาส่วนตัวเขาบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมร่วมกับเขามากเท่าที่จะมากได้นะคะ แต่คุณลองคิดดูนะคะว่าคุณเนี่ยก็อยากจะไปใช้เวลาร่วมกับเพื่อนรักของคุณบ้าง ไปใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของคุณบ้างใช่ไหมคะ เขาเนี่ยก็เช่นเดียวกัน เขาก็อยากจะไปใช้เวลากับเพื่อนเขา ไปกับไปหาพ่อแม่เขาบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่ปล่อยโอกาสให้เขาได้ไปหาครอบครัวไปหาเพื่อนเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกกดดันมากๆ และเขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไป control ไปควบคุมเขานะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำ คุณควรจะเปิดโอกาสให้เขาไปหาเพื่อนเขา หรือไปหาครอบครัวเขา โดยที่คุณจะพูดว่า อ๋อ ขอให้เที่ยว ขอให้เธอเที่ยวให้สนุกนะ อะไรแบบนี้ have fun นะ เขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆนะคะ และเขาก็จะรีบกลับมาหาคุณ มาใช้เวลาร่วมกับคุณค่ะ ข้อสาม ทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีเพื่อตัวคุณเอง การทำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ดีเพื่อเพื่อตัวคุณเองเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ คุณอาจจะไปเรียนการพูด เรียนอะไรก็ได้ที่ฝึกพัฒนาด้านทักษะของคุณให้สามารถที่จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจจะไปเรียนทำกาแฟ ไปเรียนทำขนมอะไรก็ตามที่คุณจะแพลนที่จะวางแผนทำธุรกิจในอนาคต มันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาประทับใจในการที่คุณเนี่ยไม่หยุดพัฒนาตัวเองและทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองนะคะ ข้อสี่นะคะ การที่คุณแสดงความรักข้างนอกข้างนอกบ้างนะคะ อย่างเช่นเวลาที่คุณออกไปตามที่สาธารณะกับเขาไปสวนสาธารณะ หรือว่าไปร้านอาหารไปอะไรก็ตาม ให้คุณเนี่ยอยู่แนบชิดเขาจับมือเขาโอบกอดเขาหอมแก้มเขา คุณทำแบบนี้นะคะ ผู้ชายเขาจะประทับใจมาก เพราะเขาจะรู้สึกว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มั่นใจแล้วก็ไม่อายที่จะแสดงความรักต่อที่สาธารณะนะคะ และมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยประทับใจเขาอย่างมากๆนะคะ และเขาก็จะประทับใจคุณด้วย ข้อห้านะคะ แสดงด้านที่ดีที่สุดของคุณออกมานะคะ โดยการที่คุณทำตัวของตัวคุณเองให้ดูดีอยู่เสมอ ผู้หญิงบางคนนะคะ เมื่อคบกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว เพราะคิดว่าเป็นคนคุ้นเคยกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้สวยงามใช่ไหมคะ บางคนก็ไม่ทำผมไม่ทำเผ้าอะไรเลย ไม่แต่งหน้าปล่อยตัวโทรมอยู่ตลอดเวลา การที่คุณจะทำให้เขาประทับใจเนี่ย คุณควรจะทำให้ตัวเองสวย โดยการที่คุณจะทำผมของคุณ ดูแลผมของคุณให้สวย ให้ทรงผมดูดี และมีกลิ่นหอม แต่งตัวให้ดูดี ดูแลร่างกายของตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา มันจะโชว์ให้เห็นว่าไม่ใช่แค่คุณสวยเท่านั้น แต่คุณจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ และมันจะโชว์ให้เห็นว่าคุณเนี่ยโชว์ best version ที่ดีที่สุดให้เขาเห็นในตัวคุณ และมันจะทำให้เขาประทับใจคุณมาก นี่ก็เป็น ห้า วิธีการนะคะ ที่จะทำให้สาวๆเนี่ยสามารถทำให้แฟนของคุณเนี่ยประทับใจคุณได้ และความรักของคุณเนี่ยหวานชื่นยาวนานแน่นอนนะคะ และถ้าชอบคลิปวิดีโอของคุณนุชก็ฝากกดติดตามเพจคุณนุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ